หมู่อันเครื่องดื่มนี่เหรอ กิ๋น
เครื่องดื่มก็ส่วนมากก็จะเป็นกิ๋นน้ำผลไม้
อ๋อ
น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้
ครับ
น้ำเต้าหู้
น้ำผลไม้นี่คือเป็นประเภทผลไม้
เป็นน้ำประเภทข้าว
อ๋อ ผลไม้สด
ผลไม้ข้าว เป็นข้าว ข้าวนี่เป็นผลไม้หรอก เป็นผลหรอก
อ๋อ ครับผม
ข้าวบาเล่
โอ้
ฮ้องเพลงบ่าวละปูนเนี่ย
ฮ้องเพลงบ่าวละปูน ใผจะฮ้องครับ
เพลงอะ เจ้าของเพลงอะ
โอ้ เป็นคนมาที่ไหนล่ะ
เป็นคนละปูนครับ
เป็นคนละปูน
เป็นคนปาตะเกิน ผมฟังนามสกุลอภิชนาธง
อันละ
บ้านผมอยู่ที่แพนทากอน
แพนทากอน
รู้จักแพนทากอนเหรอ
แพนทากอนคืออเมริกา
ปันตะเกิน
ว้าย
เลยตัดจากไปหน่อยเดียว
อ๋อ ตี้เปิ้นจะต้องมีอาคารสูงเหมือนกับ
อาคารสูงไหน
ตี้นั่นแถวนั้นอ่ะ ก็ต้องมี
อันนั้นแพนทากอน
จ้ะ
ครับ อันนี้ที่โดนระเบิด อันนั้น
ใช่ ใช่ ตี้นั่นก็มีอาคารสูงสองชั้นขึ้น
ที่ไหนว่าไปเลย
ที่บ้านตั๋ว
อ๋อ น้ำท่วม
เออ จะต้องมีอาคารสูงไง เออ อาคารต่ำอยู่บ่ได้นะครับผม จะดิ่ง
เอาละ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ จะฮ้องเพลงละ อ่ะ
The Messenger
โอ้ แล้วเล่นยากเลยนะ ดึงออกมาด้วย
คนไปกี่เส้นแล้วนะ
อ้าว เอาเพลงบ่าวละปูนนะครับ ตามที่ขอ
นี่เปิ้นถามว่า จำได้เลขบัญชีป่ะ เปิ้นบอกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวเลขน้อยพอประหารนี้เหรอ ปี้เปิ้นว่า บอกไปเลย บอกตัวเลขไปเลย บอกละปูนไปเลย
ง่ายๆ ครับ 521 39 164
จ้า แหมรอบ
จ้า จ้า เปิ้นเป็น
แหมรอบครับ แหมรอบ
521 แล้วก็ 39 แล้วก็ 164 ง่ายๆ 5002139164 ธนาคารกสิกรไทยครับ พร้อมเพย์มา ตอนนี้ยังไม่ได้สักบาทเลย
เอาอีกแล้วกัน ถ้าเปิ้นผ่อบ่หันนะครับ วันนี้ 5490239980
เอาลงไปก่อน
ถ้าจะส่งมาหื้ออัน ไอ้คนนี้นะ หื้อเศษ 50 ตังค์มาตวย เฮาจะได้ฮู้ว่ายอดนั้นเป็นของไอ้แอ๊ด ใส่เศษ 50 ตังค์มาตวยเนาะ
อ๋อ
เออ นะ สมมุติว่าจะหื้อผมเนี่ย หื้อยอดเต็ม แต่ถ้าจะหื้อไอ้แอ๊ดเนี่ย หื้อลงท้ายเป็น มีเวลาโอนมา เวลาจอมหมวกมาเนี่ย หื้อใส่ 50 ตังค์มาตวย จุด 50 มาตวย เฮาจะเอา 50 ตังค์มา
จะได้แยกแยะกันถูก จะได้แยกแยะกันถูก
เฮาจะเอา 50 ตังค์นะหื้อไอ้แอ๊ด
บ่ได้ แล้วนอกนั้นเอา เออ ดี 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 เออ นอกนั้นดี
สามารถระบุได้นะครับผม ระบุนี้ คนนี้ 50 ตังค์ครับ เพราะว่าบ่เต็มบาท
เอาเล่นเพลงฝรั่ง เอาไปเล่นเพลงฝรั่ง
เอาจะฮ้องบ่าวละปูนเนี่ย
เอาบ่าวละปูน เอาบ่าวละปูน
โซโล่
โอ้ โซโล่ละ พี่จี เอ๊ะ ก็อ้ายคนนี้เป็นบ่าวละปูน เมืองเก่าเมืองปูน เมืองหริภุญ ใจ เมืองน้ำใจ เมืองลำไย สายน้ำกวงโอบไหล ไปดูสายน้ำปิง อู้ยองก็จ้างแต่อู้แควน ยังบ่มีแฟน มาควงแขนแนบอิง จะเยียะจะใด ก็อ้ายไปหลงฮักน้องหญิง สาวลุ่มน้ำแม่ปิง แม่ญิงสาวเมืองเจียงใหม่ หันใจ๋อ้ายคนนี้ตี้มีฮักแต๊ บ่เกยผันแปรไปฮักสาวคนใด ฮักแต่น้องขอจองเป๋นเจ้าของใจ๋ บ่าวเมืองลำไย อยากให้เป๋นคนดี ใจ๋ผู้แซวแอวม่วนบ่ดา ใจ๋คนใจ๋ง่าย ฮักอ้ายนายนี้ ลูกเจ้าแม่จามเตวีคนนี้ ขอถามน้องนางสักที อ้ายปอจะมีสิทธิ์ไหม หันใจ๋อ้ายคนนี้ตี้มีฮักแต๊ บ่เกยผันแปรไปฮักสาวคนไหน ฮักแต่น้องขอจองเป๋นเจ้าของใจ๋ บ่าวเมืองลำไย อยากได้เคียงคู่คนดี ใจ๋อู้แซวแอวม่วนบ่ดา ใจ๋คนใจ๋ง่าย ฮักอ้ายนายนี้ ลูกเจ้าแม่จามเตวีคนนี้ ขอถามน้องนางสักที อ้ายปอจะมีสิทธิ์ไหม ลูกเจ้าแม่จามเตวีคนนี้ ขอถามน้องนางสักที อ้ายปอจะมีสิทธิ์พ่องก่อ